วันนี้อยู่กับช่อง Candy Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนเอา Robux ฟรีกันค่ะ อย่างแรกนะคะทุกคน เราจะต้องกดไปที่อวตารของเรานะคะ แล้วก็กดอันนี้นะคะ ถ้าของใครยังเป็น Market Supermarket อันนี้ที่เราซื้อกำลังซื้อกันอยู่นะคะ แล้วให้เรากดไปที่อันนี้ค่ะ กดไปที่อันนี้นะ และดูที่ Robux ของเรานะคะว่าเหลือเท่าไหร่ ถ้าของใครนะคะยังเป็นศูนย์หรือหนึ่ง Robux หรือสอง Robux คืออะไร โอเค ก็นั่นแหละค่ะ แล้วทุกคนก็กดไปที่รูปร่างของเรานะคะ แล้วก็กดอันนี้ โอเค ทุกคน แล้วทุกคนก็กดเสื้อผ้าที่เราใส่ไม่ได้นะคะ กดไปที่เสื้อผ้าเลย ต้องกดแบบให้เหมือนคนไม่มี Robux นะคะ อันที่เราใส่ไม่ได้โอ้โอไม่มีเลย งั้นก็ใส่แบบนี้กันละกันนะทุกคน ห้ามเอาหน้าตาแบบ ห้ามเอาหน้าตาที่มัน เป็นยังไงอะ เป็นหน้าตาแบบมี Robux อะให้เราถอดออกนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ไม่ต้องใส่ท่าทางอะไรทั้งนั้น โอเค เริ่มอ่ะทุกคนแล้วก็ทุกคนก็กดออกก่อนนะคะ กดออก แล้วทุกคนก็กดไปที่จุดสามจุดข้างล่างค่ะ กดเข้าไป แล้วทุกคนก็เลื่อนนะคะ หาคำว่าอันนี้นะคะ เป็นข้อความนะคะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ
กินได้ไหมอะ
แล้วทุกคนก็ต้องหาข้อความนะคะคำว่า Robux นะคะ Robux ถ้าทุกคนเจอ นี่ แล้วก็กดอันนี้นะคะ เดี๋ยวได้แล้วก็กดอันนี้นะคะ อันนี้ กดเข้าไป แล้วก็กดอันนี้นะคะ แล้วก็กด cross นะคะ
วันนี้มีสินค้าตัวอย่าง Rich Angel Power มาให้ทดลองครับขนาด หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตรจำนวน ห้าร้อย ชิ้น คุณผู้ชมสามารถสแกนเข้าไปลงทะเบียนได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะครับ
รอสองสามวันนะคะ ถึงจะได้ Robux เยอะมาก โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ